สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับเข้าสู่ช่องจริงจังกับเรื่องแดกสำหรับวันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆไปลุยหาของกินของอร่อยนะครับที่จะกินกันจนตัวแตกกับของถูก ถูกมากๆครับวันนี้นะครับก่อนไปกินอะไรนะครับเราก็มากราบสักการะขอพรกับหลวงพ่อสมหวังนะครับ ที่วัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐมนะครับก็อำเภอนครชัยศรีนะครับเพื่อนๆวัดนี้นะครับก็เป็นที่โด่งดังมากๆนะครับเนื่องจากมีคน มาขอนะครับเพื่อนๆกับหลวงพ่อสมหวังเนี่ยและสำเร็จไปเยอะมากนะ และจำนวนหัวหมูนะครับที่มีคนมาสักการะบูชาแก้บนนะครับมากที่สุดนะครับ ที่เคยได้ยินมาก็เป็นพันหัวเลยนะครับเพื่อนๆ หัวหมูพันหัวไก่พันตัวนะครับเพื่อนๆก็เป็นความเชื่อนะครับส่วนบุคคลนะครับเพื่อนๆก็สามารถมาสักการะบูชานะครับหลวงพ่อสมหวังที่วัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐมนะครับอำเภอนครชัยศรีกันได้นะครับ หลังจากสักการะบูชาองค์หลวงพ่อสมหวังเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปเดินเล่นตลาดที่ด้านหลังวัดได้นะครับเพื่อนๆก็เป็นตลาด ชุมชนแบบชาวบ้านนะครับนี่ครับ มาถึงนะครับก็มีจุดเปลี่ยนชีวิตนะครับ แผงเปลี่ยนชีวิตจุดเสี่ยงโชคนะครับจุดเปลี่ยนชีวิตนะครับตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆเยอะมากๆหลายแผงนะครับก็เลือกกันได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีชาวบ้านนะครับที่รวมตัวกันมาขายของนะครับไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้นะครับหรือว่าของกินต่างๆนะครับ อย่างร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตรงนี้นี่มีหลายร้านเลยนะครับเพื่อนๆก็จะมีทั้งรถเข็นนะครับที่จะขับขายอยู่แถว ซอยแถวๆนี้แหละครับเพื่อนๆ เนี่ย บรรยากาศดีมากๆนะครับก็ได้บรรยากาศแบบชาวบ้านชาวบ้านนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับ อัธยาศัยดีมากๆนะครับเพื่อนๆและถูกมากๆของแต่ละอย่างเนี่ยถูกมากๆแถมยังแบบสดๆใหม่ๆด้วยนะครับเพื่อนๆถึงว่าแผงจะน้อยนะครับแต่ 100% นะครับตลาดชาวบ้าน ชุมชน วัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวังนะครับก็จะเปิดขายทุกวันนะครับเพื่อนๆไม่มีวันหยุดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมีหลายแผงหน่อยนะครับก็จะเยอะหน่อย ทั้งข้าวโพดต้มนะครับเพื่อนๆขนมสาคูขนมครก นี่ครับแล้วก็น้ำอ้อย น้ำชงแบบโบราณต่างๆนะครับข้าวโพดคั่วนะครับเพื่อนๆ ทั้งกล้วย ผักบุ้ง หัวปลี มัน สมหวังนะครับเพื่อนๆนี่ครับสมหวังนี่ก็จะใช้ ขึ้นไปถวายองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับแล้วเราก็จะได้สมหวังดังใจทุกประการกันนะครับเพื่อนๆเดินตลาดเรียบร้อยนะครับก็ท้องเริ่มร้องแล้วนะครับเพื่อนๆไปหาก๋วยเตี๋ยวกินกันนะครับ ร้านนี้นะครับก็ตั้งอยู่ใต้ต้นโพนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวสูตรโบราณขนาดแท้เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับร้านอยู่ท้ายตลาดใต้ต้นโพตรงนี้แหละครับเพื่อนๆมีทั้งขนมนะครับทั้ง น้ำดื่ม แล้วก็ก๋วยเตี๋ยว สูตรโบราณขนาดแท้นะครับ ดูจาก คนทำได้นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ ตามกลิ่นมาได้เลยกลิ่นก๋วยเตี๋ยวเขาคือหอมมากๆนี่ครับใต้ต้นโพนะครับร่มๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ใช้เตาฟืนนะครับเพื่อนๆคลาสสิก วินเทจสุดๆ นี่ครับ อยู่ตรงท้ายตลาดเนี่ยนะครับเพื่อนๆท้ายวัดเนี่ยนะครับ เป็นเพิงเล็กๆนะครับ แต่ว่าความสุขนี้ใหญ่มากๆนะครับ และที่สำคัญนะครับ รสเด็ดขวัญใจมหาชนในราคาที่
หมู
เริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาทเท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆ อร่อยไม่อร่อยนะครับ ดูจากจานนะครับเพื่อนๆ มีเป็นเข่งๆ ยิ่งตอนช่วงเที่ยงนะครับ คนแน่นมากๆ คนแน่นตั้งแต่เปิดร้านนะครับ 8 โมงเนี่ยคนมารอนั่งทานแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ 10 บาท สูตรโบราณแท้ๆแน่นอนนะครับ ร้านนี้ ดูจากคนเสิร์ฟนะครับเพื่อนๆ รวมๆกันทุกๆคนเนี่ยน่าจะมี 400-500 ปีนะครับ อร่อยมากๆ คือกลิ่นนี่หอมมากๆ นั่งหน้าเตาเนี่ยนะครับเพื่อนๆ กลิ่นนี่โชยมานะครับ ร้านนี้นะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับ ก็มีมากมายหลายเมนูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับเพื่อนๆ หมูนี่ก็จะมีทั้งหมูน้ำใสนะครับ หมูน้ำข้นนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเป็ด ก๋วยเตี๋ยวไก่ หรือว่าจะเป็นเมนูเย็นตาโฟนะครับ และที่สำคัญนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยก็จะมี ทั้งแบบต้มยำ หรือว่าจะเป็นต้มยำน้ำข้น ต้มยำน้ำใส คือแบบหลากหลายมากๆนะครับเพื่อนๆ และมีก๋วยจั๊บด้วย เยอะจริงๆครับเพื่อนๆ และดูเขาทำกันอยู่แค่2คนนะครับ เขาทำเสิร์ฟกันทันนะครับ ยิ่งตอนช่วงเที่ยงเนี่ยแกเดินไม่หยุดเลย นี่ครับดู ชามที่แกเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ วันหนึ่งล้างกันชามขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ คนเยอะมากๆ ก็ราคาก๋วยเตี๋ยวนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 10 บาทนะครับ ถ้าเป็นพิเศษก็ 15 บาท คือผมมาทานวันนี้นะครับ ก็เลือกมาเป็นธรรมดาหมดเลย 10 บาท เพื่อ จะได้ทานหลายๆเมนูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ แกคล่องแคล่ว มากๆนะครับ เทเป๊ปซี่ก็เททีละ2ขวดนะครับ แล้วเสิร์ฟทีเนี่ยครับ หยิบทีละ3ชาม เดินฟุบฟุบฟุบเนี่ยครับ เขาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ อะไรเขาเรียกว่าคล่องแคล่วว่องไวกว่าหนุ่มสาวอีกนะครับเพื่อนๆนี่ครับเมนูมีหลากหลายมากๆนะครับเพื่อนๆ
แล้วก็โอเลี้ยงแก้วหนึ่งนะครับ เอาเล็ก
นี่มาแล้วนะครับสำหรับ
โอ้
ชามแรกวันนี้ที่ทานนะครับ ก็เป็นก๋วยจั๊บนะครับเพื่อนๆ เป็นก๋วยจั๊บน้ำข้น นี่ครับควันท่วมเลยคือแบบ ผมชอบจริงๆร้านก๋วยเตี๋ยวที่น้ำซุปเขาร้อนมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆ และยิ่งถ้าเป็นเตาฟืนเตาถ่านด้วยนะ มันจะระอุมันจะร้อนกว่าเตาแก๊สและมันร้อนนานด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเห็นไข่แบบนี้นะครับเพื่อนๆมาเป็นฟองเลย และที่สำคัญนะครับเป็นไข่เป็ดด้วย จะไข่ไก่หรือไข่เป็ดเนี่ยดูได้ง่ายๆเลยนะครับไข่เป็ดมันจะมีความเหนียว หนึบ และไข่แดงมันจะมันกว่านะครับเพื่อนๆและนี่ครับเครื่องปรุงแค่เห็นเครื่องปรุงก็ยังอร่อยยังน่ากินเลยนะครับเพื่อนๆพริกแดงๆแบบนี้บดมาสดๆใหม่ๆอย่างหอมนะครับเพื่อนๆแล้วยิ่งไปโดนกับน้ำร้อนๆนะ กลิ่นนี่คุ้งขึ้นมาเลยนะครับผมปรุงแค่อย่างเดียวนะครับคือตัวพริกป่นเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ส่วนชามที่2นี่นะครับก็เป็นตัวเส้นเล็กต้มยำนะครับหมูสับฟูๆนะครับในราคา10 บาทครับเพื่อนๆก็ค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับเส้นก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับและน้ำซุป กับหมูสับฟูๆให้มาเยอะแบบนี้ในราคาแค่10 บาทนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็เริ่มชิมที่ตัวก๋วยจั๊บกันก่อนเลยนะครับผมชอบเส้นก๋วยจั๊บร้านนี้นะครับดูเขาต้มมาเลยครับเพื่อนๆไม่เละเลยอะ ต้มมาได้แบบหนึบหนับ กรุบกริบนะครับเส้นก๋วยจั๊บนะครับมันจะมีความอร่อยแตกต่างจากเส้นอื่นตรงที่มันมีความหนึบ มีความ เขาเรียกอะไรมันเคี้ยวไปแล้วมันกรุบกริบมันอร่อยดีครับเพื่อนๆและร้านนี้คือต้มมาได้ดีมากๆและที่สำคัญนะครับเครื่องในร้านนี้นี่แบบ มีทั้ง ตับปอดหัวใจม้ามนะครับและก็ไส้ ครบเครื่องมากๆในราคาถ้าเป็นก๋วยจั๊บนะครับมันมีไข่1ฟองนะครับก็ราคา15
เส้นดีมาก
บาท
อืมอืม
มีราคาเดียวครับถ้าเป็นก๋วยจั๊บ นี่ครับน้ำซุปคือดีงามมากๆครับเพื่อนๆ ทุกเมนูเลยนะครับน้ำก๋วยจั๊บเนี่ย น้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทุกเมนูเลยไม่ว่าจะเป็นน้ำใสน้ำเป็ดน้ำก๋วยจั๊บ หรือว่าจะเป็นน้ำเนื้อนะครับเพื่อนๆคือเขาต้มมาได้ดีมากๆ เขาเคี่ยวทุกเมนูนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับ และขายราคานี้คือแบบตื่นมาทำกี่โมงก่อน นี่ครับดูเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กแบบชาวบ้านชาวบ้านมันจะดีอย่างนี้นะครับผมว่าเขาลวกมากำลังดีด้วย แช่ไว้ต้องนานนะครับระหว่างทานก๋วยจั๊บหมดไปเนี่ยเส้นยังเหนียวนุ่มอยู่เลยครับเพื่อนๆและที่สำคัญเขาไม่อืดด้วยนะ ดีงามมากๆนะครับและน้ำซุปนะครับหอมหวานกลมกล่อมละมุนลิ้นมากๆยิ่งซดยิ่งอร่อยนะครับชุ่มคอ และหมูสับฟูๆแบบนี้ครับเพื่อนๆนี่ครับ10 บาทหาทานที่ไหนได้ขนาดนี้ ทั้งอร่อยทั้งอิ่ม จุใจมากๆครับเพื่อนๆ นี่ครับทำสดๆใหม่ๆนะครับชามต่อชามเส้นก็ลวกสดใหม่หมูก็ลวกสดใหม่ ปรุงสดๆใหม่ๆชามต่อชามคือ คนทำนะครับคนปรุงนี่คือไวมากแกทำคนเดียวนะปึ๊บๆๆๆผมมองดูโอ้โฮแกทำคล่องมากๆทำไวมากๆนี่ครับน้ำโอเลี้ยงนะครับแก้วนี้ก็แค่5 บาทนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นน้ำดื่มนะครับก็จะมีราคาอยู่ที่5 บาท10 บาทนะครับหรือว่าจะเป็นแก้วใหญ่เนี่ยแก้วโอ่งก็15 บาทครับเพื่อนๆยังถูก ขนมนะครับที่ขายก็จะมีทั้งกล้วยแขกกล้วยทอดนะครับมันทอด มันเชื่อมนะครับก็ราคาอยู่ที่10 บาททุกเมนูครับเพื่อนๆนี่ครับ สำหรับชามนี้นะครับมาต่อกันด้วยตัวก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเป็นเส้นบะหมี่นะครับ เส้นบะหมี่ก็น่าจะก้อนหนึ่งนะครับเพื่อนๆราคา10 บาท คือถูกอย่างเดียวไม่พอนะครับแถมยังอร่อยอีกด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็จะมีเส้นบะหมี่นะครับแล้วก็ถั่วงอก น้ำซุป และ ไก่นะครับ นี่ครับถ้าเป็นสูตรแถวนครปฐมนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เป็นไก่เหนียวนะครับเป็นไก่เขาเรียกอะไรไก่บ้าน คือไก่บ้านเนี่ยเนื้อมันจะหนึบนะครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอร่อยที่สุดคือตรงหนังนี่แหละครับมันกรุบกริบอร่อยมากๆครับเพื่อนๆเป็นร้านที่ผมใช้คำว่าอร่อยเปลืองมากๆและที่สำคัญคือราคาแค่10 บาท นี่สำหรับชามนี้ก็10 บาทซูดเส้นกันมันๆเลยนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับทุกอย่างวัตถุดิบที่ใช้คือเขา ตั้งใจในการทำในการปรุงกับก๋วยเตี๋ยวชามละแค่10 บาทนะครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัว กากหมูกระเทียมเจียวหอมๆที่เจียวมาสดๆใหม่ๆมันจะได้อรรถรสในการทานแบบนี้แหละครับและน้ำซุปทุกน้ำทุกอย่างทุกก๋วยเตี๋ยวคือแบบรสชาติละมุนกลมกล่อมมากๆยิ่งซดยิ่งอร่อย ชุ่มคอชื่นใจมากๆนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผักสดผักโรยเนี่ย สดใหม่มากๆและที่สำคัญเครื่องปรุงนะครับทั้งพริกขั่วถั่วป่น ได้รสชาติได้อรรถรสแบบชาวบ้านชาวบ้านนี่เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับอิ่มฟินๆเลยนะครับได้ ทานเลือกทานได้หลายอย่างนะครับและที่สำคัญเนี่ย อิ่มอร่อยจุใจให้เยอะตามคอนเซปต์ช่องผมเลยนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาทานอาหารกับร้านแนวๆนี้แหละครับเป็นร้านเด็ดขวัญใจมหาชนนะครับ หนักพุงสบายกระเป๋านะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับและผมนะครับ ทานร้านไหนนะครับถ้าอร่อยเกลี้ยงชามแบบนี้นะครับซดยันก้นชามทุกทีนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆและหากมีข้อผิดพลาดประการใดเกิดขึ้นนะครับก็ต้องกราบขออภัยกับทางร้านก๋วยเตี๋ยวป้าพูน10 บาทวัดกลางบางพระ ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ